ไปแล้วค่ะพี่น้อง เคลื่อนย้ายแล้วค่ะ เดินแล้วค่ะ นะคะ สองแถวเข้าไปนะคะ ที่หอประชุมเห็นไหมคะ นู่นไกลๆนู่น อันนี้จะไม่ยิงแล้วนะคะ
ใครยังไม่วัดไข้แจ้งนะคะ ครับ
ขอบคุณนะ ทูดไม่มีสมองสิ ไปพี่น้องบัดนี้ สิพาพี่น้องไปเข้าหอประชุมเนาะพี่น้องเนาะ อืม ฮะ แม่น เอาแม่นอิหยังนี่ คือเฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดจั่งซั้น สามสาวคือเฮ็ดจั่งซั้น เทียนหิ้วเกิบบ่นั่น
บ่มีอารยธรรมเลย
โอ้ย เทียนหิ้วเกิบ โอ้โอ้บ่ผ่านบ่ผ่าน เออบ่รู้จักเอาเกิบ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ตัวอย่างนี่ เห็นตัวอย่างเพิ่นบ่นี่ เบิ่งตัวอย่างเพิ่นดู เพิ่นเอารองเท้าแตะมาเพิ่นรู้จักความนี่ เออ เฒ่าซะเปล่า เฒ่าซะเปล่า โอ้ย จะแม่นใหญ่ญ้อนกินข้าวเฒ่าญ้อนเกิดโดนเนาะ
กูอยากชอบเลยครับเนี่ย
อืม ใหญ่ญ้อนกินข้าวเฒ่าญ้อนเกิดโดนเนาะบ่รู้จักความร้าย เห็นบ่เพิ่นเอารองเท้ามาเปลี่ยนนั่นน่ะ เออ <laughs> ร้อนปานใดก็คือจั่งทนนั่นให้แท้
หมู่บ้านมันไม่ออกด่ากับเราคือด่าแล้วคักแต่เว้ย
<laughs> เห็นบ่ค่ะ พู้นอยู่ไกลๆพู้นพี่น้องพู้น เป็นสายเข้าไปพู้น เข้าไปพู้นเรื่อยๆเนาะค่ะ เขาจะเข้าหอประชุมเนาะ อันนี้อิหยังนี่ เพิ่นคือบ่เข้านำเรานี่ คนละชนเผ่าบ่นี่ ม่วนนี่ หักเลี้ยวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ กำลังสิเลี้ยวเข้าไปหอประชุมค่ะ พู้นหอประชุมอยู่ไกลๆพู้น เดินแถวเข้าไปนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมเบิ่งนะคะ ในช่วงที่ยังบ่ทันเข้าหอประชุมนะคะ เข้าหอประชุมแล้วอาจจะบ่ได้เบิ่งอาจจะบ่ได้เห็น พี่น้องเนาะพู้น บรรยากาศค่ะ เก็บบรรยากาศไว้ค่ะ ความรู้สึกระทึกขวัญค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นหอประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกค่ะ เห็นบ่ เห็นป้ายบ่ค่ะ ป้ายสีทองๆเหลื่อมๆดอกค่ะ เออ โทรศัพท์ดิฉันรุ่นสามหยุมสิบค่ะ ก็เลยบ่ชัดเจนปานใดค่ะ กำลังเข้าค่ะพี่น้อง หักแถวมาแล้วค่ะ เออ มุมนี้สวยงามทีเดียวเชียวให้พี่น้องเบิ่งนะคะ <laughs> สิขึ้นสวรรค์ ว่าดีเนาะสิขึ้นสวรรค์วะนี่แหม <laughs> โอ้ ชุดขาวนี่คือขึ้นสวรรค์มันเถาะ
ขึ้นสวรรค์แถวใดสิได้ง่ายนะ
เออ
บ่ไปดอกหมู่บ่หลายวะ
นี่นี่เราถ่ายเอา
เอ้า
แม่ยโอมหันหน้ามาเฮ็ดหยังนี่เป็นมลพิษต่อกล้องข้อย
ทายเป็นธรรมเนียมเลยว่าอ่ะไปเขาพาทายกับทายไปพี่น้องเลย
แท็กเนี่ยนะไอ้ท้ายสตอรี่กันเลย
ถ่ายไปเออ
อ่ะเขาพาทายกับทายไปพี่น้องเอ้ย
ถ่ายไว้คักๆเมื่อวันนั้นมาถึงจะไม่ได้เป็นภาระของลูกหลาน
มีแต่คนทายจังซี่ล่ะไป
เอาไปไปตั้งหน้า
อ้าวทายเป็นแฟชั่นเนี่ยล่ะเอายกทุกคนพี่น้องเอ้ย
ยกกล้องขึ้นมาถ่าย
แล้วยกกล้องกันมาบัดนี้อ้าวไปถ่ายลงไป
นะคะ อืม
อ้าว
ถ่ายคลิปประจานกันแล้วบัดนี้
ถ่ายคลิปประจานกันละสอง
เออนี่สองเอ้า นี่พี่น้อง เห็นบ่ จะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ที่บ่ได้ไปไลฟ์สดนำหมู่บ่ได้ไปแสดงนำหมู่นะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขา นะคะ ในที่สุดก็จบค่ะ ในที่สุดก็จบ ถึงจะจบช้าแต่ก็จบค่ะ
จบช้าแต่จบนะ
อืมจบช้าแต่จบนะ ได้เป็นมหาแล้วนะ
อ่ะเก็บประโยชน์
เนาะพี่น้องเนาะ ระดับปริญญาโทกับปริญญาเอกค่ะ ที่เดินเข้าไปนี่นะคะ พู้นชุดขาวๆทางหน้าพู้นกำลังขึ้นไปพู้นก็จะแม่น อ่า ระดับดุษฎี บัณฑิตนะคะ ก็คือปริญญาเอกค่ะ
แบตว่าเบิดบ่
นะคะ
แบตว่าเบิดง่ายบ่
อันบ่บ่เหมือนง่ายค่ะ เพราะว่าพก power bank มาสองอันค่ะ
โอ้ให้ยืมจักอันหน่อยเด้อ
บ่ต้องห่วงค่ะ มีฮอดถ่านค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช่ไหม
มีฮอดถ่านนึ่งข้าวครับ พี่น้องเนาะ ขึ้นหอประชุมค่ะ ไป เข้าหอประชุมแล้วจั่งค่อยเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สิฮอดหอประชุมแล้วค่ะ คุณผู้ชมขา นะคะ แต่ว่าก็ตากแดดคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงบ่ายเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็จะลงคลิปช้าแหน่จักหน่อยก็ อดซาเบิ่งเอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ให้เก็บบรรยากาศไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามค่ะ ฮักพี่น้องสุขุสุขคนดูแลสุขภาพเจ้าของค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เซาหนาวแหน่ล่ะค่ะ เริ่มร้อนแล้วค่ะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยน้ำใจมาลัยออนไลน์ ทุกคน เดี๋ยวก็จะโพสต์ขอบคุณอีกหน้าเฟซอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปตอบ ทางอ่า inbox อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องผู้ใดที่มาบ่ได้ หรืออะไรยังไงนะจ๊ะพี่น้องค่ะ อ้าวพี่น้องขึ้นบันไดแล้วบัดนี้ เออ ทางขึ้นสวรรค์เนาะ
โอ้ยขันสันลงไปไหมก็เด้อ
ย่างขึ้นไปแล้วฟูเดินนะมึงต้องฟูเดินนะ
นี่พี่น้องเห็นบ่
ถ้ายางขึ้นดีๆก็ขึ้นยาก
ให้พี่น้องเบิ่งผู้อื่นเพิ่นบ่ถ่ายดอกค่ะมีแต่สาวจงอางถ่ายผู้เดียวค่ะอยากเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าเป็นจั่งใดค่ะ อันนี้คือพิธีซ้อมใหญ่เดะนี่พี่น้องใส่ชุดจริงค่ะ เห็นบ่พู้นทางพู้น หางแถวรวยๆอยู่พู้น
โอ้ย
โอ๊ยมันเย็นมาแล้วติ เข้ามาในหอประชุมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้มาสลับแถวกันให้เป็นแถวตอนเรียงหนึ่งค่ะ เป็นแถวตอนเรียงหนึ่งเด้อบัดนี้พี่น้อง แต่ว่าเย็นแล้วค่ะ เข้ามาในนี่เจอแอร์แล้วพี่น้องบัดนี้ เนี่ย เข้าแถวตามนี้นะคะ
มาออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์งานนะครับ
นี่พี่น้อง สวยงาม นะคะ เข้ามาแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ แถวรองสุดท้ายค่ะ สาวจงอางอยู่แถวรองสุดท้าย ตามคณะนะคะ ตามหมายเลขตามคณะต่างๆนะคะ ตามหมายเลขตามคณะต่างๆ ซึ่งสาวจงอางอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ อันนั้นท่านคณบดีค่ะ คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์กำลัง เอ่อ อธิบาย
สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆนะครับให้แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมานะครับซึ่งเราได้
อันนี้คือคณบดี คณบดีของคณะสาวจงอางเรียนค่ะ คณบดีของคณะสาวจงอางเรียนค่ะ ท่านอาจารย์ อ่า ดอก รองศาสตราจารย์ดอก เอ้ย ไม่ใช่สิ ผู้ช่วย ฮะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุรินทร์เปล่งดีสกุล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ด้วยเนาะ เห็นบ่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศค่ะ เขาสิซ้อมรับปริญญาบัตร อันนี้คือรองคณบดีค่ะ รองคณบดีค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ เอ่อ อิหยังล่ะ เอิ้นแต่อาจารย์สอเนาะ อธิบายต่างๆเกี่ยวกับหลักสูตรนะคะ อธิบายหลักสูตร มหาวิทยาลัย อันนี้คือบริเวณหอประชุมกาญจนาภิเษกค่ะ หอประชุมใหญ่กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น นั่งก็ต้องนั่งเว้นระยะห่างค่ะ เว้นระยะห่าง เว้นระยะห่างนะคะ ซึ่งปกติไม่ได้เว้นนะคะ นั่งติดกัน แต่อันนี้ต้องเว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็ใส่แมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สถานที่ก็ตกแต่งยังบ่ทันแล้วค่ะ เนื่องจากว่าวันที่ สิบสอง ค่ะ ถึงจะเริ่ม มื้ออื่น มื้ออื่นถึงจะตกแต่งสถานที่ เพราะว่าคันตกแต่งสถานที่มื้อนี้ อ่า เดี๋ยวดอกไม้สดจะถูกแอร์ แล้วก็จะเหี่ยวจะแห้งไป จะบ่สดบ่สวยนะคะ จะบ่ทันการรับเสด็จนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องตกแต่งสถานที่มื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นจั่งสิสวยงาม ซึ่งบ่สามารถที่สิถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้เบิ่งแล้วนะคะ มื้อนี้ก็เลยถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้เบิ่ง ให้คุณผู้ชมได้เห็นค่ะ คุณผู้ชมขา ให้เป็นบุญหูบุญตาพี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ร่วมแสดงยินดีนำมหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต แล้วก็บัณฑิตทุกคนนะคะว่าจะเป็นระดับบัณฑิต ศึกษา มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตนะคะก็คือปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกค่ะ เทิงสามระดับค่ะแต่ว่ามื้อนี้จะมีเฉพาะระดับปริญญาโทกับปริญญาเอกก็คือมหาบัณฑิตกับดุษฎีบัณฑิตค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ อธิบาย หลักสูตรเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะสาธุอ่าถ้าให้พี่น้องเบิ่ง แล้วนี่เห็นบ่ ดนตรีสากลเริ่มแล้วค่ะ สาวเจ้าอ่างซ้อมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ